What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรองเท้าคู่นี้นะครับผม Nike Air Jordan วัน Court Purple สองพันยี่สิบ นะครับ คู่ใหม่ล่าสุดเลยนะ ถ้าเกิดอยากดูกันแล้วนะครับ กด subscribe ติดตามผมไว้ด้วยนะครับ และก็ไปเริ่มดูกันได้เลย let's go คู่นี้นะครับคือ Nike Air Jordan วัน นะครับ สีม่วงชื่อสีของมันคือ Court Purple นะครับ ออกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองครับ Air Jordan วัน Court Purple คู่นี้นะครับ มาในดีไซน์การวางสีแบบ โอ จี Blocking นะครับ โอ จี Block เนี่ยคืออะไรนะครับ คือการวางสีที่มีบล็อกของสีขาวนะครับ อยู่หลัง swoosh สีดำนะครับผม แล้วก็เล่นสีจากตั้งแต่ข้างหลังนะครับ ไปยันข้างหน้าตรงบริเวณ toe box นะครับ การวางสีแบบนี้เรียกว่า โอ จี Blocking นะครับ และคู่สีสีม่วงขาวดำเนี่ยเคยออกมาลักษณะคล้ายๆกันเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่คู่นั้นนะครับบริเวณ toe box นะครับจะเป็นสีม่วงอยู่ตรง toe box นะครับและ toe guard ไปจนถึงที่รอยเชือกนะครับจะเป็นสีดำนะฮะเดี๋ยวผมจะเอารูปเปรียบเทียบขึ้นมาให้ดูนะครับผม และราคาป้ายของมันนะครับก็เหมือนกับ Air Jordan วัน ทั่วๆไปนะครับก็คือ ห้าพันแปดร้อย บาทนั่นเองครับ มาเริ่มดูรีวิว upper กันก่อนนะครับผม upper ตัวนี้เนี่ยจะได้ toe box เป็นสีขาวแล้วก็ม่วงนะครับ สีม่วงนี้จะเป็นสีหลักของคู่นี้นะครับผมจะอยู่ที่บริเวณ mudguard หนึ่งอัน ลากไปถึงบริเวณด้านข้างนะครับผมบริเวณตรงที่เราร้อยเชือกรองเท้านะครับไปถึงข้างหลังนะครับ back side ตรงนี้ตรง heel cup ตรงนี้ก็เป็นสีม่วง และก็ตรง wings logo ตรงข้อเท้าเราก็เป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับ ด้านข้างของตัวรองเท้านะครับจะได้ swoosh สีดำนะครับซึ่งเป็น swoosh ที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือสีดำนั่นเอง และ background ของ swoosh จะได้ โอ จี blocking ก็คือสีขาวนะครับทั้งสองด้านเลยแบบนี้ ดูต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราจะได้สีดำนะครับเป็นหนังสีดำก่อนนะครับผมอยู่บน top นะบริเวณ strap จะได้สีม่วง พร้อมกับ wing logo สีดำนะครับปั๊มลงไปอย่างนี้เลย และ heel cup นะครับก็จะเป็น heel cup สีม่วงอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะ กลับมาดูบริเวณลิ้นรองเท้านะครับลิ้นรองเท้าที่ให้มาเนี่ยจะให้เป็นวัสดุไนลอนสีขาวนะครับผมพร้อมกับแท็ก Nike นะครับผมเป็นแท็กสีดำนะ แต่ตัว Nike เนี่ยจะเป็น Nike ปั๊มสีม่วงนะครับผมบางคนอาจจะมองไม่เห็นนะฮะในกล้องอาจจะต้อง close up ให้ดูใกล้ๆนะฮะและเชือกรองเท้าที่ให้มาครับจะเป็นเชือกสีดำแบบแบนนะครับผมเหมือนจอแดนทั่วๆไปเลย มีเชือกแถมไหมเนาะขอดูหน่อย และมีเชือกแถมอีกคู่หนึ่งครับเป็นสีม่วงอ่อนๆนะฮะเชือกแบนเหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกัน ส่วน insole และด้านในรองเท้าเป็นสีดำหมดเลยนะครับมีโลโก้ Nike สีม่วงเล็กๆ อยู่บริเวณส้นเท้านะครับต่อที่ midsole นะครับ midsole เราจะได้ midsole ยางสีขาวแบบนี้นะฮะไม่ใช่สีครีมนะครับเป็นสีขาวใสๆเลย แล้วก็เดินด้ายสีขาวด้วยนะครับทำให้ midsole เนี้ยค่อนข้างจะใสค่อนข้างจะดูโดดเด้งออกมานะครับตามดีไซน์แบบ โอ จี blocking นะครับส่วน outsole นะครับก็จะได้ outsole สีเดียวกับตัวรองเท้านะครับ สีม่วงเลยค่อนข้างสวยงามนะครับ ตามดีไซน์ของ Air Jordan 1 นะครับ และนั่นก็คือรีวิวรองเท้า Nike Air Jordan 1 นะครับ ในสีที่มีชื่อว่า Court Purple นะครับ ส่วนตัวแล้วคู่นี้ค่อนข้างสวยนะ ใครที่อยากจะซื้อนะครับ ช่วงนี้ก็ราคาของคู่นี้ก็ค่อนข้างจะเอื้อมถึงกันได้นะครับ resale ไม่ได้แพงมากนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะหารองเท้าสีสวยๆ Color โอ จี แบบนี้ไปใส่กันได้ครับ คลิปรีวิวนี้จะไม่มีการ on foot นะครับ เพราะว่าคู่นี้ผมไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับ ก็ขอบคุณน้องเจอีกครั้งนะครับ ที่ส่งให้ช่องผมได้รีวิวนะครับ ขอบคุณน้องเจมากๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปรีวิว sneaker นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะครับผมผมจะได้หารองเท้าใหม่ๆเข้ามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกเยอะๆเลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งมาให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับ sneaker ไลฟ์สไตล์ streetwear อื่นๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Peace out.